บัตรนี้วันที่28พฤศจิกายนพุทธศักราช2567เป็นวันที่7ที่ขา้าพเจ้าในชนาทิพทวมเกตขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเป็นอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งชุมนุมเทวดา สมันตาจัก,กวาเลสุอันต่ลาขันฉันตุเทวตาสันธรรมมังมุนิลาฉันสาสุนันตุนขันฆโมฆะทังสักเคกาเมจารูเป คิลิิคาลาตาเตจันตาลิเควิมาเนทีเปลเทจะคาเมตาลุวานาคาหาเนเเคหาวันตุมาหิตเขนเตอุมมาจายันตุเทวาชาลาธา ลาวิสเมยักคันทับพาณาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวละจนังสาธาโวเมสุนันตุธรรมะธรรมสาวนากาโลอายัม พทธันตาธรรมสาวนาคาโลอายมพระธันตาธรรมสวนาคาโลอายมพระธันตา,รรนา,นตาบทสวดที่สองบทสวดน้วัสาการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะพะคขาวโตอาลาโตสม,มาสมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามบทสวดไตรสรณคมพุทธังสรณังกัจฉามิธรรมังสรณังกัจฉามิ สร้างขังสลานังกัชามีทุติยัมปีพูดทางสลานังกัชามีทุติยัมปีทำมังสลานังกัชามีทุติยัมปีสร้างขังสลานังกัชามีตาติยัมปีพูดทางสลานังกัชามีตาติยัมปีทำมังสลานังกัชามี ต,ตัดยัมปีสังขังสละนังกัจฉามิบทสวดที่4บทสวดสัจจกิริยาคาถานาธิเมสละนังอันยญงพุทโธเมสละนังวาลัง เอเตนะสัจจวเชนะสุดที่เมโหนตุสัพพธานาทิเมสารนังอันยังทำโมเมสารนังวะหลังเอเตนะสาาัจจวเชนะสุดที่เมโหนตุสัพพทานาทิเมสารนังอันยังสังโคเมสารนังวะหลัง เอเตนะสัจจะวาเชนะสดทิเมโหตุสัพพาบทที่หามหาสมัยสูตรเอวามเมสุตังเอกังสมยังภะขวัสสเกสุวิหะลาติกาปิลาวตุสมิงมหาวาเน มาหาตาพิคุสังเคเคนาสัตทิงปัญจมันเตหิพิงคุสเตหิสัพเพหาวะอาลาหันเตหิทาสหาิจาโลกาตูหิเทวตา เยบุยเยนะสันนิปติตาโหติภักขวันตังทัสนายพภิกุสังคันจะอทาโคจตุนนังสุดทาวาจะอิวาสกายิกานังเอวานังเอตทโหสี อายังโคภควาสเกสุวิหารตาิกาปิละวาทุสมิงมาหาวเนะมาหาตาภิกขุสังเตนะเขนะสันทิงปัจจามนเตหิภิกขุเตสเตหิสาเพหะวะ อาลาหันเตหิทาัสาหิจะโลกธาตูหิเทวตาเยปุยเยนาสันนิปตะตาโหติภะคาวันตังทัสนายะพิงคูสังคัจะยันนูนามายัมปิเยนพภะคาวาเตนุปรสสังกเมยามา อุปสังคามิตาวาภขาวะโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยยามาติอะทะโคตาเทะวะตาเสยยาถาปิมะนามภาลาวาปุริโสสัมมิจิตาวาภาหังปสาเลยยาปสาลิตังวา อาหังสัมมิเชยยาเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตาลาหิตาปะเขาวะโตปุระโตปะสุระหังสุอัทโคตาเทวตาปะเขวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตัง อันทั้งสุเอกามันตังติตาโคเอกาเทวตาพะเขาวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี มหาสมโยปวันนาสมิงเทวกายาสมัคตาอาคตตมหายิมังธรรมสมัยังทังกิตายววอัปปะลาสิตตังคันติอัตโขอัปปะลาเทวตาภาขวันโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิตัน ตาลปิขาวโสมาธาหักสุงจินตังอันตะโลโนอุชิตกะมะกังสุสาลาธิวเนตานิขเหตวาอินทะลิยานิลักขันติปันธิตตตาติอาทโคอปลาเทวตาอาคา ภควาโตสันติเกอีบังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปะคีตังอินทคีลังโอหัจัมเนชาเตจาลันติสุนทาวิมาลาจากกุตตมาสุทันตา สูสสนาคาติอัทโคอปะราเทวตาปะขวโตสันติเกอีมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสลนังคาตาเซนาเตคามิสันติอปะยาคภูมิงภะ ปหายมานุสังเทหังเทเทวากายังปาริปูเรสันติติอัทโคภะเขาวาภิกขูอามันเตสิเยเนะุุเยนะภิกเขเวทศาส,สุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสสนายังพิขุสังขันจยเยปิเตภิขเวอเหสุงอาตีตมันทานังอาลันโตสัมมาพุธทธาเตสัมปิปขะวตานังเอตัปลมามเยวะเทวตาสันนิปติตาเอเหสูงเสยถาปิไมหัง เอตัล,ลายเยปิเตปิขวเวพาวิสันติอนาคตามันทานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปะวันตานังเอตัปลามายวัตเทวตาสันนิปฏติตาพาวิสันติ สยธาปิไมหังเอตาลหิอาจิกิตสามิพิเขเวเทวกายานังมะนามานิกากิตัสยิตสามิพิเขเวอาวกายานังนามานิเทลิสามิพิเขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมานสิกะโลธาพาลิสามีติเอวัมพันเตติโคเตปิคูภะขวะโตปัจจโสสุภะขวะเอตัโวจา สิโลกามนุจักกสัมมินยันทางุุมาาตทา a สิตาเยสิตาคิลิคัมพาลังไปหิตันตาสมาหิตาปุทุสีหาวารันลีลาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามะนาสาสุทาวิปสัสสนามะ นาวิลาพิญโยปัจ,จเจเตนตะวะวเนกปิลาวัทาเวตโตาอามันจะตายิสันทาสาวเกาสาสาเนนณะลาเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเตจะ อาตมปามกะลุงสุตวาพุทธะสัสสานังเตสัมปาตุลาหูยานังอามาตุนสานัทัสานังเอเปเกสัตตะมักทักคุงสหัสังสาทาสัตสติงสตังเอเกสหัส สานังอมนุสานะมัทธสุงอ,อัมเปเกน,นตามมัทธคุงทิสาสัมภาภาภูภูตาอาหุงตันจะสัมพังอภินญยญายาวาคิตาวานะจคุมาตโตอามันตยิ สันทาสาวเกศาสนเนราเตเทวะยากายาอภิกันตาเตวิชาณาทเถาพิกขโวเยโวหังกิตตาอิสามิคิลาหิอนุปปะสโซ สันตสสหันสาวยางขากุมมาปปิกาป,ปิปปลาวัตวาอิทธิมันโตชุติมันโตว,นวันนวันโตยะสีโนโมทมานาอภิกามุงภิคูนังสามิติงวะนงังชาสหาันสา เอมาวตายาคานาณตตะวันนิโนอิทิมันโตชูติมันโตวันนวันโตยาสัสสีโนโมทมานาอาภิกามุงพิคูนาสมิติงวะนางอิเจเตโซรัสสะสหันสะยังคานานตตะวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวัน,นวันโตยาสัสโนโมโทมานอาอภิกามุงพิคูนาสมิติงวะนังเวสามินตาปจัสตายานานะตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสสสิโนโมธมานาอาภิคามุงพิคูนังสมิติงวะนังกุมพิโลลาสคหิโกเ,เวปุลานสานิเวนังนิเวสนังปิญโยนังสะตตสหัส,สังยักขานังปาย ยิลุปาสติกุมพิโลลาชาลาชาคาิโกโสปาคาสามิติงว่านางบุริมัมมันจะทีสังลาชาทตารลโทภาษาสติคันรัมพานังอาทิปฏิมหาลาชายาสัสสิโสปุนตาปุนตา ปิตันสาภาหาโวอ,อินทนานามามหัดพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสีโนโมทมานาอภิกามุงพิคูนังสมีติงวานังทักทักขีนะจาทิสังราชาวิลลาโหตับ ปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาลาชายาสัสสิโสอุตตาปิสันสะพาหโวอินทมานามามาหัดภาลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสสิโนโมทมานา อาภิกามุงพิคูนางสามีติงว่านางปัญชิมันจะติสังราชาวิลูปักโคภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสสิโส โสปุตาปิตตันสะพะหโวอินทมามนามามหาพาลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสาสิโนโมทมานอาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนังอุตตาลันจาทติสังราชากุเวโลตับ ภาสาสติยังคานาังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุปุนตาปิตันสปะหาวินทับนามามาหาภาลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตายา,าสัสสินโมทมานาอาภิกามุงพิคุนังสามิติงว่านางัง ปุริปุรีมาทิสังทาตัดรันโธท,ทักขิเนนะวิรุทธโกปาสิเมตนะวิรุปังคโคกุเวโรอุตตะลังทิสังจันตาโลเตมหาลาชาสมันตาจัตุโลทิสาทันธันละมานาอันทัสุวะ เนกาปิลาวัทเวเตสังมหาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสทามายากุเตนทุเวเนเตนทุตุวิตุจาวิตุโตสหจันทนกามะเซโลเซโลจากินน ขันทุนิคันทุจะก,กิน,นุคันตุนิคันตุจะปานาโทโอปามัญโยจะเทวสุตโตจะมาตาลิจิตาเสโนจะคันพะโมโรลาชาจาโนสะโพอาคูปัจจสิโคเจว ติมาพาลูสุริยะวัชสาเตเตจันจันเยจลาชาโน คันทัมภาสาหะลาชุพิโมทมานาอภาิกามุงพิคูนังตมิติงวานังอาอาทาคูนาพัส,สานาคาเวสาลาสาหสตับสกาก,กมาลาตสะตาลาอาคูปายาคาสาหะยาติพิยามุนา ทตาลทาจะอาคูนาคายาส,สสิโนเอลาวะโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวานังเยนาคาลาเชสหาัสาหะาลันติทิมพาทิชาปักขิวิสุทธจังคูเวหาสยเตวานามัด สัปัะตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสนามังภัยันตะทารนาคาลาชานามาสีสุปันนาโตเคมะมารกาสิปุลโทสันหาหิวาจาหิบุปัต อุปาวาหายันตานาคาสุปนาัสสาลานะมะกังสุพุทธังชิตาวาจลาหันเตเทนะสุมุทังอสุลาสิตาพระตาโลวาสาวาสเ,เ,เตอิทิมันโตยัสสีโนกาลกันชามาหามาหาพิสมา อาสุลาธานาเวขะสาเวปจ,จิตติสุจิตติจะปหาลาโทนามุจิสหัสตันจะภาลิปุนตานังสัมเพเมาโลจะมานามกาสัน ในหิตาวาพระลิงเสนังลาหุพันธามุปาขามุงสมยโยธานิพันเถท,ทันเตภิกุนังสามิติงว่านังอาโปจะเทวาปชวีจะเตโชวาโยตัทาขามุวาลุนาว,วาลุนาเทวาโสโมจะยัสสะ ัสาสาหเมเมตะตากลุนากาคิกาอาคูเทวายสาสีโนทเสตเตทัสสา,ากายาสาเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโต ยัสสีโนโมทมานอาอภิกามุงพิคูนังสมิติงวะนังเวนทูจะเทวาสาหาลีจ อะสะมาจาเทเวยมาจันทสุปนิสาเทวะจันทามาคูปุลกิตาสุริยันสุปนิสาเทวะสุริยมาคูปุลกิตาณขา,านิปุลกิตาวาอาคูมันทพลาหากาวสุนางวสาสโว เสโลสัสสักโกปาคะบุลินทะโทเททเตเสเตทะสาธากายสัมเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสีโนโมทมานาอภิกาุงพิก คูนสามีติงว่านางอาทาคูสหาภูเทวาชาละมักขิสีขาริวะอาริทกาจะโลชาจะอุมมาบุมภะนิพาสโนวารุณาสหธรรมมาจะอันจุตาจะ เนชกาสูเลยะลุจิลาอาคูอาคูวะสะวะเนสิโนทะสเสต,เตทะสะทากายาสัมเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัส,สินโนโมธมามนาอภิกามุงพิคูนังสาหิตติวานัง สัมมานามาหาสัมมานามานุสสามานุสสุตัมาคิทาปปุสิกาอาคูอาคูมโนปปุสิกาอาทาคูอารโยเทว,วาเยเจโลหิตวาสินโนปาลคามาหาปาลคาอาคูเทว,วายัสาสิโนโอ เทเสตทาสัธากายาสัมเพมานะตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิน